สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการปลูกกวางตุ้งนะคะ โดยจะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1 คือดินค่ะ 2 คือเมล็ดกวางตุ้งค่ะ เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการนำเมล็ดลงดินค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆกลบหน้าดินค่ะ แล้วก็รดน้ำนำไปตากแดดได้เลยค่ะ เราเริ่มปลูกวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลา 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ผ่านมาได้ 3 วันต้นอ่อนเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้จะเป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าต้นอ่อนเริ่มยาวขึ้นประมาณ 2-3 เซนค่ะ อันนี้จะเป็นวันที่ 6 มีนานะคะ ต้นอ่อนก็จะค่อนข้างโตเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเวลาที่ครบ 1 เดือนค่ะ ใบก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ